ว่างมาเป็นอาทิตย์แล้ว เลย ท่านยิ้มด้วยไง ท่านยิ้มแล้วใบหน้าท่านโอ้ถ้าไม่ลงตัว ถ้าไม่ลงตัวมาก สวยไหม ช่วยหน่อย เกิดจากความศรัทธาของ คนทั่วประเทศนะ เทคนิค ความละเอียด ความละเอียดของภาพ อนาโตมี ความชัดเจน ความยากง่ายการให้แสงเงาครับ ผมดูใน YouTube ก็เลือกตั้งนานนะ มาสะดุดภาพนี้ <laughs> ครับมาสะดุดภาพนี้ คือ ใบหน้าของท่านบ่งบอกของความ ให้ให้คนมีความสุขนะฮะ <laughs> สะดุดตาตรงใบหน้าท่าน ครับ เป็นภาพวาดสีน้ำมันลิลิตภาพเหมือนนี่แหละฮะ ทำงานออกแบบครับ ทำงาน artwork ออกแบบอยู่เสื้อยืดช็อกโกแลตอยู่กรุงเทพฮะ มันช่วงนั้นมันเศรษฐกิจไม่ดีครับปีสี่สิบก็เลยลองเปลี่ยนอาชีพใหม่ลองไปนั่งเขียนภาพดูก็เลยมันก็ได้เงินก็เลยยึดอาชีพนี้ฮะ ติดต่อได้เนี่ยที่ห้างแก่นอินโนเวชั่นเซ็นเตอร์ขอนแก่นนี่แหละครับ หรือเบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง หก เก้า หก หก ศูนย์ ห้า เก้า ครับ เปิดทุกวันฮะร้านที่เปิดทุกวัน เพราะว่าลักษณะท่านท่านสดใสแล้วไง ท่านจะเด่น นี่นี่ก็เด่นนะภาพนี้เด่น เด่นมาก